สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแป้ง อรจิราบ๊ายบายเมืองไทยใกล้จะได้เห็นหน้าบุตรเต็มที่แล้วสำหรับคุณแม่คนสวยแป้ง อรจิราและล่าสุดเจ้าตัวและหวานใจนักธุรกิจพากันบินสู่สิงคโปร์บ้านเกิดของฝ่ายชายเพื่อเตรียมให้กำเนิดบุตรคนแรกแล้วโดยแป้ง อรจิราได้เผยในรายการ Momster EP 12 ในช่อง YouTube ของเธอเองว่าได้ plan ที่จะบินไปคลอดลูกที่สิงคโปร์โดยทำตามขั้นตอนขอเข้าประเทศตามขั้นตอนทุกอย่างใช้เวลากว่า2เดือนและเหตุที่ต้องไปถึงที่สิงคโปร์เนื่องจากแฟนเป็นคนสิงคโปร์ตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาเขาไม่ได้กลับประเทศประมาณ2ปีให้กำเนิดที่สิงคโปร์คุณแม่แฟนจะได้เห็นหลานด้วยและอีกเรื่องที่แป้งตื่นเต้นมากเพราะที่สิงคโปร์มี center เรื่องการอยู่ไฟมีทุกอย่างอำนวยความสะดวกสำหรับคุณแม่มือใหม่สำหรับการเดินทางครั้งนี้ถามว่าจะไปนานแค่ไหนคงรอให้บุตรออกมาก่อนและโตพอที่จะสามารถขึ้นเครื่องได้ให้พ่อแม่แฟนยนโฉมหลานแล้วค่อยพากลับมาให้พ่อแม่แป้งยนโฉมบ้างคิดว่าน่าจะประมาณ 2-3 เดือนท่านผู้ชมล่ะครับมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณครับ